จะมาพูดถึงC Class Hybrid เป็น C350e นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็มาดูนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวรุ่นอวันกาดนะครับ แต่กระจังหน้าเนี่ยจะได้ก็ Diamond Grille แล้ว แต่รถอะยังไม่ได้ล้างนิดนึงนะครับผม ป้ายทะเบียนเดี๋ยวสลับเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับผม แล้วก็ เรื่องของไฟเลยดีกว่า ไฟตัวนี้จะเขียนว่า LED High Performance นะครับผม แล้วก็ข้างๆเขียนว่า Mercedes-Benz นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ LED อยู่ด้านในนะครับ โอเค แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะใส่ล้อลายนี้นะครับผม แล้วก็ยางเนี่ยจะปี 2021 นะครับ เป็นยางกูดเยียนะครับผม แล้วก็ ดูหน้ายางให้หน้ายางจะอยู่ที่ หาไม่เจอครับ 225 40 R18 นะครับแม็กขอบ 18 จานเบรกเซาะร่องด้วยนะครับ มีรูระบายอากาศแล้วก็มีปั๊มเบรกเขียนว่าคาลิเปอร์เบรกว่า Mercedes-Benz ตัวนี้เขียนว่าเป็นรุ่น Plug-in Hybrid นะครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ กุญแจทุกอย่างระบบต่างๆเป็นแบบ standard เพราะว่าเป็นตัว Avantgarde นะครับผม ด้านหลังล้อหลังยางนะครับ เป็นยางปี 21 เหมือนกันกูดเยียนะครับ สายยาง 245 40 R18 ยางหลังจะกว้างกว่านะครับ ข้างหลังเขียนว่า AMG แล้วก็เขียนว่า C350e นะครับผม ปลายท่อหลังเป็นปลายท่อคู่นะครับ มีโครเมียมผสมอยู่นะครับ แล้วก็มีช่องเอาไว้เสียบเติมชาร์จ plug-in นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ กระจังเดิมอยู่นี่ เพราะว่า Diamond Grille ตัวนั้นกระจังเปลี่ยนมานะครับ ของเดิมจะเป็นกระจังนี้เรามีให้นะครับ อันนี้คือกระจังเดิม แล้วก็ พับเบาะได้นะครับ วางของแนวลึกได้นะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันไป เรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็คือพวงมาลัยจะเป็นแบบ 3 ก้าน มีมัลติฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายวางสาย มี Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัย เกียร์ PDRND นะครับ อยู่ตรงนี้เป็นเกียร์คอนะครับ เครื่องเสียง standard นะครับ เบาะนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็มี limit cruise control มี limit speed limit อยู่ด้านนี้นะครับ ปุ่ม start อยู่ด้านนี้ Engine start stop เบรกมือไฟฟ้าอยู่ด้านนี้ จอนะครับ เป็นฟอนต์ปกติทั่วไปนะครับ standard นะครับถ้าถามว่าทำอะไรบ้าง Navigator Radio Multimedia Navigator รู้สึกจะยังไม่ได้นะครับ ด้านนี้ก็คือเป็น Air Dual Zone นะครับ ถ้าเราปรับก็คือจะขึ้นฟอนต์ตัวนี้ 23 24 อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นคีย์ลัดปุ่มในการอนาล็อกนะครับ ลายไม้นะครับต่างๆ ข้างประตูก็เป็นลายไม้นะครับ พอกดปุ่มตัวนี้มาปุ๊บก็จะ มีในเรื่องของช่องวางแก้วน้ำนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะมีในเรื่องของการยกรถขึ้นได้เพราะช่วงล่างเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับกดปุ๊บตอนนี้รถกำลังยกขึ้นนะฮะเป็นช่วงล่างถุงลมที่บอกอันนี้โหมดการขับขี่ก็มีหลายระดับมีทั้งสปอร์ตมีทั้งนะครับมีทั้งสปอร์ตมีทั้ง Sport Plus มีทั้ง Individual นะครับแล้วก็มีทั้ง Comfort นะฮะแล้วก็มี Eco Mode นะครับ ประมาณนี้ผมอยากอยู่ Comfort ละกัน แล้วก็เกิดเราไม่เอารถยกขึ้นเราก็กดออกได้นะครับมันก็จะ ตอบลงม่านหลังไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้มีให้แล้วก็มีเปิดตัววิทยุอะไรทุกอย่างต่างๆปุ่มควบคุม เปิดมาเกียร์กลางมีช่องวางของมีช่องหรือมีอะไรอีกนิดนึง เบาะเป็นภายในสีดำเดินด้ายสีขาวทั้งคันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปลองขับข้างนอกกันให้ดูว่าเป็นไงบ้างมา เริ่มกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไมค์ถ่ายหมดแล้วเรา check sound แล้วไม่ได้ต้องวนอีกรอบหนึ่งโอเคมาก็เดี๋ยววนให้ดูนะครับทางนี้โล่งๆยาวๆก็คือคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินผสมมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือระบบไฮบริดนะครับ plug-in hybrid 1,991 ซีซีนะครับเครื่องเบนซินแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยน่าจะอยู่ประมาณ200 กว่าแรงม้าเดี๋ยวผมพิมพ์ละเอียดให้มาพร้อมกับเกียร์7 speed นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักดีช่วงล่างเป็นช่วงล่างถุงลมสามารถเพิ่มความสูงได้ด้วยก็ตอนนี้ขับแล้วแบบนุ่มมากโดยที่เรานั่งอยู่บนแค่รถ4ขานะฮะแต่เราจะได้เหมือน feeling เหมือนนั่งแบบซีรีส์7ที่เป็นช่วงล่างถุงลมเลยนะครับโหพูดแบบเวอร์ไป <laughs> โอเคก็รถเยอะนิดนึงเดี๋ยวจะลองขับให้ดูตอนนี้ใช้ความเร็ว80นะครับผมเปลี่ยนเป็นไมล์ดิจิตอลให้ดูนะครับนี่เปลี่ยนได้ด้วยหน้าจอตัวนี้เล่นได้นะฮะตอนนี้ประมาณ75เดี๋ยวผมลองเหยียบเร่งให้ดูนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้โอ้โห ดูนะครับ นี่เหยียบแล้วโอ้โหรถมันโล่งอะครับผม ก็ซิ่งได้นะครับผมแล้วก็ อาจจะมีส่งเสียงของลมนิดนึงตอนความเร็วประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวแซงให้ดูโอ้โห เป็นไง ใจขับช้าผมก็แซงแล้วครับ ตอนนี้130แล้วนะครับโอ้โหถือว่าขับดีเสียงลมมีให้เข้ามาได้ยินบ้างแต่พวงมาลัยแบบ สมรรถนะดีเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วแล้วก็ ช่วงล่างแบบช่วงล่างถุงลมก็ช่วงล่างดีมาก support ดีมากนะครับผมก็ ตอนนี้ความเร็ว137นะครับอาจจะไม่มีจ้ำคอสะพานให้ดูเพราะว่าผมขับคนละฝั่งกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีแค่โดดๆเมื่อกี้นิดนึงให้ดูนะครับว่ามันประมาณนี้ขับซิกแซกขับอะไรขับสบายนะครับก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้เลยดีกว่าแล้วก็คันนี้เลขไมล์ 105,182 กิโล เฮ้ยเบรกดีด้วยลืมพูดนี่เพราะเราต้องเบรกคันหน้าคันหน้าขับช้าเบรกดีนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมทิ้งภาพนิ่งให้ในเพจรับซื้อรับเทรดทิ้งเพจไว้ให้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครอยากดูตัวจริงก็มาดูได้แถวพาเซลกาญจนาหรือพุทธมณฑลสาย3นะครับก็ ฝากไว้เป็นอีกคันหนึ่งด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวอาจจะมียูเทิร์นให้ดูอาจจะแบบโค้งเบาๆให้ดูนะครับว่าประมาณไหน นะครับผม ลองดูครับก็ฝากไว้อีกคันหนึ่งด้วยครับขอบคุณครับ นี่โอ้โหเบรกเยอะเกินไปโอ้โหโอ้โห นี่ ประมาณนี้นะโหเลี้ยวแบบนิ่งๆอ่ะรถไม่ค่อยเทเลย ดีดีดีโอเค